ดูดีๆเลยนะครับ งวดนี้ 23 กค 68 หวยลาวเข้าเต็ม 4 ตัว ตามสูตรที่แจกไปก่อนหน้านี้ ไม่ได้โม้ครับ เข้าจริงๆ ทั้ง 2 ตัว 3 ตัว 4 ตัว ยังกะรู้อนาคต วันนี้ผมจะเปิดสูตรให้ดูเต็มๆ พร้อมแจกแนวทางงวดหน้าแบบไม่มีกั๊ก ใครตามแล้วรวย อย่าพลาด สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคณิตศาสตร์ไทบ้าน ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม ทั้งแฟนประจำและแฟนใหม่ครับ คลิปนี้ผมมีแนวทางหวยลาวพัฒนา งวดประจำวันที่ 23 กรกฎาคม 2568 เป็นเลขที่ได้จากการคำนวณตามสูตร บวกวิเคราะห์จากสถิติย้อนหลัง ต้องย้ำให้เข้าใจตรงกันก่อนนะครับ แนวทางนี้ไม่ใช่เลขล็อก ไม่มีสูตรไหนแม่น 100% เพราะหวยคือการสุ่ม สิ่งที่ผมให้คือ แนวทางเพื่อใช้ประกอบการตัดสินใจเท่านั้น ถ้าเลขถูกใจก็ลองตามดูครับ ถ้าไม่ชอบก็ผ่านได้เลย ขอให้เล่นอย่างมีสติไม่ทุ่มจนกระทบชีวิต และสนับสนุนเฉพาะสลากที่ถูกกฎหมายเท่านั้น สรุปสั้นๆครับ นี่เป็นแนวทางจากสูตร ไม่ใช่เลขฟันธง ใช้ประกอบกับเลขที่ชอบ เล่นพอดีไม่เดือดร้อน ขอให้ทุกท่านโชคดี เฮงเฮงปังปังรวยรวยๆ กันทุกคน ถ้าพร้อมแล้วไปดูแนวทางงวดนี้กันเลยครับ
ตะกี้เป็นเสียงจาก AI นะครับ งวดที่แล้วเข้าตัวรองเนาะ 1991 นะครับงวดนี้มาว่ากันใหม่นะครับ มาคำนวณกันใหม่โดยเริ่มที่สูตรที่ 1 นะครับ ให้สังเกตลูกศรนะครับ ให้ใช้หลักร้อยนะครับ หลักร้อยคือเลข 9 นะครับ เราก็นำเลข 9 มาตั้งเลยนะครับ แล้วบวก 1 นะครับ ก็ได้ 0 เนาะ เพราะว่ามันได้ 10 เอาเฉพาะหลักหน่วยนะครับ แล้วบวก 1 นะครับ 0 บวก 1 ก็ได้ 1 นะครับ แล้วบวกอีก 1 ก็เป็น 2 นะครับ พอได้ 2 แยกเป็นกลุ่มที่ 2 นะครับ ได้ 2 แล้วบวก 3 นะครับ ได้ 5 แล้วบวก 1 เป็น 6 พอได้ 6 บวก 2 นะครับ ได้ 8 นะครับ สูตรที่1นะครับ กลุ่มแรก 9012 นะครับ กลุ่มที่ 2 5 6 8 นะครับ ไปสูตรที่ 2 กันก่อนนะครับ มาต่อกับสูตรที่2นะครับ สูตรบอกว่าใช้หลักพันนะครับ เดี๋ยวขีดเส้นใต้ก่อน พรึบ พอได้หลักพันแล้วก็หลักร้อยนะครับ ต่อไปหลักหน่วยนะครับ หลักหน่วย4ตัวนะครับ เดี๋ยวผมคูณให้นะครับ คูณ4นี่เด้อเอาเป็นว่าเข้าใจตรงกันเนาะหลักหน่วย4ตัว ก็คือคูณ4แล้วก็นำมาตั้งเลยนะครับเลข1หลักพันนะครับ หลักร้อยเลข9หลักหน่วยเลข2 4ตัวนะครับ4แล้วบวกเลขคงที่เลข6เท่ากับนะครับ เลข6เป็นเลขสีแดงนะครับเป็นเลขคงที่ บวกกันเลยนะครับ1บวก9ตกเลข0เนาะมันได้10นะครับ2 4 6 8นะครับ เอา8บวก6ได้14นะครับ แล้วบวก1นะครับเป็น5นะครับโอ้ชนเลข5นี่ กลุ่มที่2ของสูตรแรก กับ นี่สูตรที่2ชนเลข5นะครับ ก่อนจะตัดสินใจจับชุดนะครับ เราไปดูเลขโปรแกรมก่อน เมื่อที่แล้วก็มาตรงกลางนะครับ เด่นบนนะครับมาตรงกลางตามที่คาดนะครับ และนี่คือเลขโปรแกรมนะครับ 30,000 กว่าสูตรนะครับนี่คือเลขชนนะครับมีเปอร์เซ็นต์บอกนะครับชนมากน้อยแต่เราไม่สนเลขชนนะครับ เราใช้การสังเกตนะครับเดี๋ยวใหญ่ขึ้นไปย่อก่อน นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะทำกรอบตรงกลางไว้เพื่อแยกเป็น3กลุ่ม ตรงกลางเลยนะครับกลุ่มที่2นี่มาบ่อยติดบนนะครับ9831อันนี้ติดใน3ตัวบนงวดที่แล้วก็มาเลข2แต่ว่าผมเลือกเลข8เพราะมันชนเลข8กับ2สูตรมือนะครับ ก็ไม่มาตามนัดนะครับมาเลข9ใช้เลย ชนได้ดี โอ้ย สูตรที่2ชนซ้ายขวาเลยกับเลขโปรแกรม ชนซ้ายขวาเลย เอาไงดีเอาไงดี4 5 9 1ตรงกลางมีเลข9กับเลข1มันชนกับสูตรแรกนี่ มีเลข9มีเลข1ตรงกลางนะครับมี9กับ1เอาไงดีเนาะโอ้นี่5กับ6นี่ชนหมดเลยนี่5กับ6ชนกับเลขโปรแกรมซ้ายมือนะครับ เอาไงดีเนาะ กลับไปคร่าวๆก่อน ผมใช้สูตรที่ 2 ผมใช้ 4 กับ 5 เดี๋ยวผมจะเน้นเลข 5 นะครับ จะเน้นเลข 5 4 อะไรดี 4 7 จับให้คร่าวๆก่อน 4 อะไรอีก 4 5 4 6 อะไรอีก จับตรงข้ามกัน 4 9 จับกับตรงกลางเลข 9 แล้วก็ 4 1เนาะพอมันชนกับสูตรแรกของไอ้สูตรคำนวณมือนะครับ เลขโปรแกรมนะครับ 9 กับ 1 มันชนนะครับ ต่อไปเลข 5 อะไรดี 50 เนาะ 50 52 54 45 มีแล้วมี 54 อีก อะไรอีก เอาจับกับตรงกลางเนาะจับกับตรงกลาง 59 51 เห็นไหม59 กับ 51ผมจะเน้นเลข 5 นะครับ นี่ผมจะทำตัวใหญ่ๆเลข 5 งวดที่แล้วชน 8 ก็ไม่มาตามนัด งวดก่อนชน 6 มาอยู่ งวดที่แล้วชน 8 ไม่มา นี่เอาประมาณนี้ ประมาณนี้นะครับ ใครชอบตัวไหนรักตัวไหนก็จับชุดกันเองนะครับ อันนี้ผมปวดหัวปวดประสาทแล้วนะครับ ไม่รู้จะจับตัวไหนให้มันถูก งวดที่แล้วก็เข้าแค่เลข 9นี่เด้อ หากจะตามผมนะครับ 47 45 46 49 41 อันนี้ตัวรองนะครับ ตัวเน้นเลข 5 นะครับ 50 52 54 59 51 นะครับ ทั้งหมดนี้นะครับ ตรงกับบนล่างนะครับ แต่พักหลังมันชอบเข้าบนเนาะ หรือจะใช้เลข 5 จับกับ 9012 ก็ได้นะครับ นี่ใช้เลข 5 นี่ หรือ 5 กับ 6 ก็ได้นี่ 5 กับ 6 จับคู่กับ 9012 นี่ ถ้ามันชนกับเลขโปรแกรมตรงกลางก็เลข 1 กับเลข 9 เราก็ใช้ 5 กับ 1 จับก็ได้โอ้ย 5 กับ 6 5 กับ 6 จับกับ 1 9เลยจับตรงข้ามกันสูตรแรก ผมแบ่งให้เป็น 2 กลุ่ม นี่ โอเคเนาะ ให้เป็นแนวทางการตัดสินใจนะครับ สูตรก็สอนไปแล้วนะครับ เทคนิคการดูการสังเกตเลขโปรแกรมก็บอกไปแล้วนะครับ ตรงกลางมันติดบน 1 ตัว มันมาบ่อยนะครับ มาทุกงวดเลยพักนี้นะครับ งวดนี้ 9831 นะครับ หากจะตามผมก็นี่เลย ตามนี้เลย ตรงกลับบนล่าง ผิดถูกอย่าด่ากันเด้อ บอกแล้วให้จับเองนะครับ ดวงใครดวงมันนะครับ ก็ได้แต่หวังว่าขอให้ทุกคนโชคดีเนาะ มั่งมีเงินทอง ขอให้ทุกคนถูกรางวัลนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ หากเพื่อนๆ FC ท่านใดชื่นชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ